ประสงค์ก็เพื่อจะรณรงค์ให้สาธารณชนแล้วก็องค์กรแรงงานของทั้งที่เป็นพันธมิตรของเราแล้วก็ผู้ที่ได้รับทราบอะค่ะได้ทราบว่าวันที่ เจ็ด ตุลาคมของทุกปีคือวัน Decent Work หรือวันงานที่มีคุณค่าแล้วก็ช่วยกันรณรงค์เพื่อให้มันเกิดขึ้นให้ได้ในประเทศไทยค่ะ สหภาพทั้งหมดที่เป็นสมาชิกของสหพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจแห่งประเทศไทยมีทั้งหมด ยี่สิบ สหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจค่ะแต่เราก็มีพันธมิตรนะคะที่เรียกว่า เป็นองค์กรแรงงานระหว่างประเทศที่สหพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยนะคะก็คือ Industrial Global Union ซึ่งเราเชื่อว่า ทางเขาก็ยินดีค่ะที่จะ สนับสนุนในการรณรงค์ของเรานะคะแล้วก็สมาชิก เนื่องจากสหพันธ์เราเป็นสมาชิกอีกสององค์กรนะคะก็คือ ยู เอ็น ไอ Global Union แล้วก็ ไอ แอล ซี หรือว่าชื่อว่า International Labour Confederation ค่ะ รวมๆกันที่ ต้องการรณรงค์เท่านี้ค่ะตรงเนี่ยเราก็ต้องการให้คนที่มาร่วมงานนะคะได้ มองเห็นถึง คำนิยามของคำว่า decent work นะคะให้มันเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะคะก็คือเราต้องได้รับค่าจ้างที่เป็นธรรมนะคะเราต้องมีการจ้างงานที่ไม่ใช่ว่าพรุ่งนี้ ได้รับสองขาว ได้ง่ายๆนะคะเราต้องมีสิทธิในการที่จะรวมตัวกันนะคะซึ่งก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องที่ การรณรงค์ต้องการอนุสัญญา ไอ แอล โอ แปดเจ็ดเก้าแปด แต่ ถ้ารัฐบาลยังไม่ยอมรับ รับรองก็ไม่เป็นไรเพียงแต่ว่าสนับสนุนให้มีการจัดตั้งสหภาพแรงงาน ในประเทศไทยให้มากขึ้นนะคะต้องการแสดงออก ที่จะรวมตัวกันให้ได้นะคะว่าคนในกลุ่มที่เป็นคนงานควรจะมีสิทธิ์มีเสียงในการนำเสนอนะคะ ต้องการความปลอดภัยนะคะความปลอดภัยที่ ทุกคนเมื่อมาทำงานแล้วควรจะต้องได้ได้รับ การประกันความเสี่ยงนะคะการดูแลเมื่อเกิดอุบัติภัยอุบัติเหตุต่างๆนะคะจากนายจ้างนะคะหรือจากรัฐบาลนะคะต้องการความยุติธรรมในสังคมนะคะต้องการความเท่าเทียมกันทางเพศนะคะไม่ว่าจะเป็นหญิงชายหรือเพศสภาพนะคะแล้วก็ต้องการการยอมรับในศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ โดยที่สำคัญก็คือต้องการได้รับการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องค่ะ
จะเป็นการที่จะสร้างแรงบันดาลใจ นะครับ แล้วก็ผลักดันให้เกิดขึ้นตามที่ท่านประธานสหพันธ์ได้ได้กล่าวถึงนะครับ ก็เป็นจุดเริ่มต้นจุดหนึ่งที่ประเทศไทยของเราก็ควรจะเข้าสู่ อย่างที่เราเข้าใจกันก็คือการจ้างงานที่เป็นธรรม การจ้างงานที่มั่นคงในอนาคตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการผลักดันในการแก้ไขสัญญาจ้างในอนาคตที่เกิดขึ้น มีกฎหมายรองรับในการ ในการ จ้างงานที่เกี่ยวข้องกับงานที่เข้าหลักการงานที่มีคุณค่า แล้วก็วันนี้เราได้รับการสนับสนุนสถานที่นะครับจากศูนย์ไปรษณีย์หลักสี่ซึ่งท่านก็ได้ให้ความเมตตานะครับ
ค่ะ ค่ะ
อนุเคราะห์สถานที่แล้วก็วันนี้เราได้เยี่ยมชมดูงานด้วย นอกจากวันนี้เราจะมาประกาศเจตนารมณ์และสร้าง กิจกรรมรณรงค์แล้วครับ ก็ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีวันหนึ่ง แล้วก็คิดว่าวันนี้เป็นวันดีสำหรับท่านด้วยนะครับทราบด้วย
อ๋อค่ะ
เป็นเป็นเป็นความยินดีอย่างยิ่งครับที่ศูนย์ไปรษณีย์หลักสี่นะครับ บริษัทไปรษณีย์ไทยได้รับเกียรติ จากสหพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจแห่งประเทศไทย มาใช้สถานที่ ที่ใช้ในการประชุมและพูดคุยในปัญหาของด้านแรงงาน ซึ่งหลักสี่เองก็มีผู้ใช้แรงงานอยู่ ผมก็เลยขออนุญาต ฝากปัญหาเรื่องแรงงานเนาะให้ท่านประธานสมาพันธ์รับไว้ไปเป็นแนวทางด้วยครับ ขอบคุณ
แล้วนะคะ งานที่มีคุณค่าเนี่ยเขาจะกำหนดไว้ว่าวันที่ เจ็ด ตุลา ซึ่งก็จะมีเพื่อนๆเราที่เป็นองค์กรพันธมิตรนะคะ องค์กรของแรงงานเนี่ยก็จะจัดงานเพื่อจะรณรงค์ให้กับ ทางรัฐบาลได้รับทราบอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าก็จะไปใช้สถานที่ที่อาจจะอยู่บนถนน แล้วก็หลายๆท่านอาจจะไม่ได้สะดวกนะคะ แต่ขอให้ได้รับทราบถึงความปรารถนาดีนะคะ ของพวกเราทุกคนที่เป็นกระบวนการแรงงานว่าเราต้องการสนับสนุนเรื่องของวันงานที่มีคุณค่าให้เกิดขึ้น แล้วก็งานที่มีคุณค่านี้จะต้องเกิดขึ้นในประเทศไทยให้ได้ค่ะ